สวัสดีครับพบกันกับ JohpperKung นะครับผมวันนี้ก็อยู่ในเกม Bloody Trapland เจ้าเดิมนะฮะเป็นช่วงเวลาที่ดีของลูซิออนนะเขาว่างนะ <laughs> แล้วอันเนี้ยนี่คือคุณเอ้ยนี่คือลูซิออนนะฮะตัวสีแดงฮะส่วนอีกคนที่มันวิ่งอยู่เนี่ยคือ <laughs> MR.GREEN นะพี่ก้องนั่นเองนะฮะ ทำอะไรของเขาวะโอ้ โอเคเราเปิดชื่อละ
เอาพี่หายไปไหนแล้วเนี่ย
เปิดชื่อก่อน นี่ผมเล่นเป็นตัวฟ้านะเดี๋
เดี๋ยว เฮ้ย
ยว
พี่หายไปไหนวะ
อ้าว
พี่กองหลุด
เฮ้ยพี่บัก
<laughs>
รีบผ่านเดี๋ยวนะพี่บัก
เล่นมากไง
ไม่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 
เล่นมากที่บัก
เล่นจะของแล้ว
ล้มสเต็ปก้มมึงนี่
เอ๊ะ
มึงโชว์สเต็ปก้มมึงนี่สัตว์
โดนไปเรื่อยอ่ะโอ๊ย
ไอ้รู้พี่ไปไหน เอ้ยเอาจริงๆพี่ไปไหนวะ
เราต้องผ่ายได้เราต้องช่วยพี่ก้องนะพี่ก้องเล่นมากเอ้ย
เหยียบหัวที่บักเลย
โอ้จะวิ่งไปทำไม
ไอ้แจ็คไม่ลองเนี่ยไม่ลองกระโดดไปตามมือดู
ไม่ได้พี่ก้องผมลองละ โอ้ เนี่ยไอ้โก้มันทำได้ไงวะกูมึงโป้เนี่ย
โอ้
เออเฮ้ยแต่พอตัวเนี้ยมันหมอบ
บอกอะไรไม่ได้โป
เนี่ย
เร็วตัวเนี้ยหมอบเร็ว
เขาบอกแล้วไงว่า ตามที่พี่ก้องบอกแต่ละตัวมีความสามารถที่แตกต่างกัน
จบมาเปิดเซิร์ฟนี่กูจะเปลี่ยนตัวมากเลยสัตว์เบื่อ
<laughs> ไม่ได้เว้ยสีน้ำเงิน <laughs> สเต็ป
เนี่ยอีกแล้วไอ้เหี้ย
นี่หมอบไปนานๆนี่ลองหมอบจนสุดดิ
ต้องให้ไอ้เพชรต้องให้โจก็ไปก่อนแล้วแกค่อยตาม
เฮ้ยไป
กูปวด ตายละ เกมเนี้ยก็อินดี้เหมือนเดิม
ที่
มันบอกไปแล้วไม่ใช่เหรอวะ
เอ้ยมันเป็นเกมที่น่ารักมากเลย
น่ารักอะไรเหรอเลือดเต็มเลยเนี่ย ติด
เฮ้ยโจ๊กโจ๊ก
เฮ้ยเพชร
ว้า
แล้วก็ กลายเป็นทะเลเลือดนะฮะ
ถามหน่อยเถอะเกมที่น่ารักตรงไหนวะ
อ้าวก็มันได้รับอิทธิพลมาจาก
เฮ้ย
Happy Tree Friends นะมันจะไม่น่ารักได้ไง
โอ้
เนี่ยโจ๊กทำไงวะ
เลือดสาดเลยเนี่ย
ไปไอ้โจ๊กโจ๊กโอ้
ไอ้โจ้ถ้าผ่านด่านนี้ได้พี่ให้เลย5 บาท
พี่ก้องพี่ก้องพี่ก้องลองเชื่อผมนี่พี่ก้องเฮ้ย เฮ้ย
โอ้
โจ๊ก โอ้
โจ
แอะ แม่งก้มทุกคนแม่งก้มได้หมดเว้ยกูก้มไม่ได้สักตัวเลย
โอ้
เนี่ยติดกันอยู่ตรงนี้จนมันกลายเป็นทะเลเลือดแล้วเนี่ย
โอ้ย ตายละ
เฮ้ยทุกคน
ไม่เกิด
ไม่เกิดอะ
ไม่เกิด
โอ้นอน อะ
อ้าวบักอีกแล้ว
<laughs> ตาย
<laughs>
ไอ้จอ
เรียบร้อย
โอ
อะไรทำอะไรไม่ได้ทำไปเลย
้
ก็แกโดนเหยียบหัวตรงนั้น
ได้ข่าวว่ากูเหยียบหัวเอง
ก็ความผิดพี่ก้องเองนี่
มันเป็นความผิดของด่านเว้ย
มันเป็นความผิดของแก๊สโซฮอล์เว้ย
เกี่ยวอะไรกับแกสมอ
ไม่เคยดูโฆษณา
มันเป็นความผิดของดีเคท
นี่
มันเป็นความผิดของ
ไอ้โจ๊บ
คือใช่
มันความผิดของดีเคทเว้ย
มันเป็นความผิดของ5 ดาวเว้ย
ยีด
ไอ้เพชรไปล่อเป้าแถวนั้นอ่ะค่อยๆเดินไปล่อเป้าอ่ะ
ยีดครบ จบเร็วๆ
เออเราก็ขึ้นไปแล้วก็หลบให้ดี
เฮ้ย
อืม
เฮ้ย
เออนั่นแหละอย่างนั้นแหละจับจังหวะไปเลยไปเลย
โอเคเดี๋ยวรอ
เอาเลยเลย ไปเลยไปเลยเลยกระโดดแล้ว
เฮ้ยมาแล้ว
เย
ผ่านเถ้อะผ่านไปเถอะ
ไปเลยด่วนเลย
เย
โอ้
โอ้
โห
โหด่านอะไรวะเนี่ย
my god นี่เดี๋ยว จูบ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 ไว้จูบ
What the fuck
อ่ะไอ้โจ๊กมึงเหยียบหัวทำไมเนี่ยเดี๋ยว
โอ้ย
โอ้โหเร็วมากอ่ะ
โอ้ย
ไปเร็ว
อยู่ขวางกันดิ
เดี๋ยว กูจะเตะคนนึงคนนี้แม่งเหยียบหัวบ่อยๆเนี่ย ทำกูสองรอบแล้วเหยียบหัวกูเนี่ย
มันต้องทำไงวะ
ต้องรอพี่ก้องแบบมันกระโดดลงมาตรงกลางเห็นไหมตรงกลางจะโล่งเนี่ยเห็นนะ
ถอยดิ
ได้ไม่ได้ถ้าถ
โอ้ย
อยนี่ซวยอ่ะ
อย่าเพิ่งมาต้องมาทีละคน
มันต้องรีบไปอะ
ต้องมาทีละคน
โอเครอแป๊บ พร้อมละ พี่ก้องโดดดิโดดไปตรงกลางแล้วก้ม
พี่ดูอยู่พี่การเอาไว้
อ่ะ ไป พี่สมัครแอดมินเท่านั้นเว้ย
โอ้
พี่ก้องเข้าไปได้ละ
เยี่ยมหัวทำไมเนี่ย
อ่ะ
มันต้องรอจังหวะที่ใบเลื่อมอยู่ข้างบนอ่ะ
ไอ้โจม ไอ้สามคน
โอ้ย
แล้วจะเหยียบหัวพี่ทำไมวะเนี่ย
โจ๊กไปก่อนโจ๊กไปก่อน
เดี๋ยวรู้สึกว่า
อ่ะ
ฮึ ไป
โอ้ดับ triple kill อะ
Double kill Triple kill
ไปทีละคนดิ
เออไปทีละคนโจ๊กไปก่อน
Double
โจ๊กไปก่อนโจ๊กไปก่อน
มันไปไม่ได้ติพี่ก้องนี่
ในเมื่อทำใบนี้มาเร็วใช่ไหม
เออ
เอออย่างนั้นแหละ
นั่นแหละเออ
กูจะไปยังไงเนี่ยนี่คือประเด็นเว้ย
รอจังหวะตอนที่มันไปแล้วเดินตาม
โดด
โอ๊ะ
โอ้โห
มา
อ่ะ
โอ้ยโอ้ย โอ้ย ตายแล้ว พี่ก้องอยากได้สาระอะ
มันไร้สาระแล้ว
เออ
อุ้ย
โอ้
ทำไมเขาโดดเหมือนง่ายวะ
เล่นอะไร ไปได้ยัง <laughs> ตายเลย
เอางี้ทีละคนทีละคนกูขอ
ทีละคนดีกว่าทีละคนไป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 
ต้องเซิร์ฟก่อน อ่ะพี่ก้องไปตานี้พี่ก้องไป ก็แถวโจ๊กไป
โอ้
ทีละคนทีละคน อ่ะ ไม่ต้องเรียงคิวแม่งนะเสียเวลา